สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขเด่น 7 เด่นรอง 8 เลขชุด 3 ตัว 873 879 876 872 780 781 788 877 เลขชุด 2 ตัว 73 79 76 72 70 71 83 89 86 82 80 81 ระวังเบิ้ล 77 88 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เลขชุด 2 ตัว 89 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 98 คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขชุด 2 ตัวบน 83 84 85 86 คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขชุด 2 ตัวล่าง 28 29 33 38 63 68 เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 1 8 0 5 6 9 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เลขเด่น 89 เข้า 3 ตัวบน 8 9 8 เลขเด่น 87 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคจัดเป็นชุด 2 ตัว 15 16 18 19 10 56 58 59 50 68 69 60 89 80 90 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ